เบลบนดี
อะไรสรุปเบลไหน
กูจะไปรู้ไหมล่ะกูพูดไปงั้นแหละ
เอ้าขอบ
ถามพี่เดอร์ดี อยู่ใกล้สู้
เหี้ยนี่ อยู่ข้างกูนะไอ้เหี้ย
ไอ้ขอบก้มนี้ก้มนี้ก้มนี้
เดอร์มันโดนเอาออกหรือเปล่า
ขอบก้มนี้
ไม่พี่เดอร์แกโดนแทงอ่ะมีใครชุบก็ยังอ่ะ อ๋อหมายถึงอาหารเป็นพิษ
เดอร์โดนเอาออก
ว่าแล้วไป
นอนเหงาอีกชั่วโมงนึงนะ
ตูแถไปเรื่อยเลยเนาะ
ไม่เข้ามาชุบนี่ กูเห็นไอซอโดนเอาออกแล้วแบบไอซอแบบนอนหนาวเลยอะ
โอ้รออะไรอะพี่
ไอ้เหี้ยผมเก็บโดนเอา
พี่ไม่ยิงช่วยนะพี่เห็นแต่ว่าพี่ไม่ยิง
โอ้ทำพี่อะไรครับพี่บอส
อ้าวก็รอบที่แล้วมึงบอกว่ากูไม่มีประโยชน์อะ
ได้อ่ะได้เหี้ยพี่บอสโดนเอาออกบ้างนะ
เข้ามาจากหลังบ้านเขายิงอย่างฟรีอ่ะ
โอ้ยเฮีย ซวยเลยกูอ่ะเขามาจากหลังบ้านเต็มเลย
มันมีแค่ตัวเดียวอ่ะแล้วพี่เจียยิงล่วงอ่ะถ้าเราจบอ่ะ
อยากเป็นโจรว่ะ
แม่งยังไงแม่งก็เอาเราไม่ลงจริงว่ะผมมองอีกดีอ่ะ ขอเคม
อุโมงค์แฟม
อุโมงค์แฟม
อุโมงค์แฟมอีกที่หนึ่งนะครับ
สวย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 
อุโมงค์แฟมอุโมงค์แฟมตรงไอ้อุโมงค์ลุงเลนอ่ะ
แล้ว
ว่าแต่ลุงเลนกูเหม่อป่ะน่ะไฟไปแก
ครับเอาให้
ตมแล้วเนี่ยถามพี่ว่าจะตมเลยไหม
ยังไอ้ตีหนึ่งก่อนไอ้เหี้ยถ้าตีหนึ่งใครหายนะ กูขอเลยตีหนึ่งก็พักกันแล้วเนี่ย อีกไม่กี่นาทีเอง
วันนี้เรามากันครบเนี่ยยังไหวเลยเนี่ย
เออไหว
ได้เวลาปะพี่แจ็คได้เวลาปะ
ไหวถ้ามึงครบอะไหวเลย
พี่แจ็คได้เวลาปะข้างนอกกันปะ
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
สวัสดีครับพี่ต้า
อุ้ยเขาเปลี่ยนอีโมดมาใหม่
สวัสดีครับมา
ฮะเดี๋ยว มาเลยพี่ไม่ใช่สภา
เขามาคืนรถไง
อ๋อ เขาเพิ่งเห็นเขาเปลี่ยนอันนี้มาใหม่เหรอ F3 อ่ะ
ใช่แต่ก็ดูยากขึ้นแต่มันก็
ดูล้ำ
ปักหมุดง่ายดิดาว มารถไหนครับ
ผมไม่ได้เผาเอ้ยไม่ได้เช่า
ECD ที่ 64 บิตแตกยังถามก่อนว่าประเทศเปิดหรือยังครับก่อนจะแตกอ่ะ
มาก็จบไปแล้วเนาะ
ครับพี่
อุ้ยค่อยๆคุยกันได้ไหมล่ะจะตีกันเพิ่มอีก10,000 ใบเลยเหรอ
โอ้โห
โอเค
ครับเนี่ย
พรุ่งนี้มีฮิโรชิกับออฟไลน์
อันนี้มาคุยกันเรื่องอะไรคะ
จบ story ครับ อะไรเสียง
โอ้โหลูกฮิโรชิลูกออฟไลน์ก็ว่างลูกฮิโรชิก็ว่างอย่างนี้ก็ หวานเจี๊ยบ
โอเคจะคุยกันเลยไหมครับ
ได้ครับได้ครับคุยเลยครับ ผมพร้อมแล้ว
เชิญเลยครับโนซอฟเชิญเลยครับ โนซอฟเชิญเลยครับ
เดี๋ยวรอพี่โอ๊ตก่อนแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ต้องเอาฮอไปรับอีกใช่ไหมเนี่ย
ไอ้นี่ไงพี่โอ๊ต
ครับ
เป็นไงบ้างครับคุณโอ๊ตโนซอฟอันนี้เล่นกันเป็นไงบ้างเอ่ย
มันมึนครับโดนยิงแล้วมันมึน
ลองคุยกันดูหน่อยครับเป็น story เป็นไงบ้างครับ story นี้
แล้วคนไหนหัวชมพู่อ่ะที่แทงในอุโมงค์เมื่อกี้มันจบไปแล้วอ่ะเหมือนไม่จบอ่ะ
จ่ายค่าเช่าจ่ายค่าเช่า
อ๋อลืมโทษเขามีชื่อไหมครับ
ไม่รู้ครับหัวชมพู่อะครับ
น่าจะชื่อคิงหรือเปล่า
แตวมึงเปล่าไอ้แตว
นั่นแหละ
ตัวแรกเลยผม
ไม่รู้จักอะแล้วทำไมถึงมาแทงอ่ะทั้งที่จบไปแล้วอ่ะ
ไงแก๊งกูแตกแล้ว
จะอะไรก้นผมหมดตัวได้บอส
ไอ้เจ้าตัวอยู่ไหนครับเจ้าตัวอยู่ไหน เอาเจ้าตัวมาหน่อยได้ไหมทำไมคนทำยังไม่มาอีกอะ
หรอคิงเฮกเตอร์อยู่ไหนอ๋อปนมาเหรอโอเคเร็วๆมีเรื่องเนี่ยงานนัวเนี่ย
อ่ะรีซอร์ครับ
ไปเขาเลยนั่น
ผมเอามาคืนครับพอดีมันไม่ค่อยมีความมือปตีนผมครับ
ไม่ที่แล้วที่แทงในอุโมงค์คืออะไรทั้งที่มันจบแล้วอะครับ
อ๋อแทงเล่นครับ
อ๋อแล้วผมเล่นกับพวกคุณไหมเนี่ย มันคุยไม่คุยไว้แล้วว่ามันก็คือไฟจบก็คือจบแยกย้ายมันเสียเวลา
ผมเล่นครับถ้าไม่เล่นด้วยก็ขอโทษด้วยครับ
ไปกดตังค์มา1,000ไป
1,000ค่าอะไรครับ
ค่าใช้ชีวิต
ไม่คิง
1,000อ่ะ
200,000อะที่เดินผ่านไว้อะ
1,000ใช่ไหมครับได้ครับผมมีให้7,000เลยครับตอนนี้
622
เลขอะไรครับ
622
มันปล้นกูเมื่อกี้
แม่งพูดสตึงไอ้เหี้ยเอาตังค์
มันปล้นกูเมื่อกี้
ใจสั่นเลยอ่ะพี่ชาย
ตังกู
อันนี้พอหรือยังครับค่าใช้ชีวิตผม
ไปกัน
ได้ครับ
คือเบลถามข้อหนึ่งทำไมไม่เรียกกันสัก85
ทำไมครับ
85คืออะไรคุณสภาครับผม
เอ้ยคุณคิงครับ
ว่าไงครับว่าไง
ไปกดตังค์มา200,000ไป
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยนอกรอบกันเดี๋ยว
เรื่องเงินเดี๋ยวค่อยไว้ก่อนดีกว่า ก็
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับโนซอฟสำหรับ story นี้ก็สนุกมาก
สนุกเหมือนเดิมสนุก
แล้วก็เป็นได้ข่าวว่าเป็น gen ใหม่ด้วยก็โหเป็นเกียรติมากเลยครับ อันนี้เป็น story อะไรบ้างครับของ gen ใหม่
ใช่ครับใช่
โอ้โหแล้วเป็น story สุดท้ายเลยหรือเปล่า
ก็ขอรอเวลาอีกสักนิดนึงดีกว่าครับ
กี่ปีครับ
อีกนิดนึงเดี๋ยว
ขอเวลาอีกไม่นาน
ประมาณเดือนอีกเดือนเดียวครับขออีกเดือนเดียวเลย
จะตีเหรอ
จะแตกครับ
อ๋อ
โอ้
พี่พูดเชี่ยอะไรเนี่ย
โอเคโอเคครับก็ไม่น่ามีอะไรถ้าเกิดว่าใน fight อ่ะมันเป็นอารมณ์เกมก็อยากให้สนุกกันนะครับถ้าเกิดว่ามีอารมณ์ตรงไหนหรือว่าน้องๆบัฟหลุดหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปไงขอโทษแทนน้องๆด้วยนะครับโนซอ
ได้ครับฟังหนูซอฟขอโทษด้วยครับ
แต่ผมชอบนะหัวชมพูอ่ะแต่ไม่ใช่พี่คิง
เรื่องครับจะได้ protect ฝั่งละ7 วันเลือกรับทั้งสองฝั่งไหมครับ
ไอ้ผมชอบกินของ
เอ็กดีพูดก่อนเลยครับ
ไม่รับครับ
ไม่รับครับ
อุ้ย
เอาดี
พอดี
เฮ้ยให้เขาหน่อยบอสคิงอ่ะยุคเนี้ย
โอเคครับ
รับครับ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 พูดเล่นครับรับรับครับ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 
มันเปลี่ยนกลางคันอย่างนี้ได้เหรอครับสภา
เปลี่ยนได้ครับเปลี่ยนได้
พูดไม่ถามโอ๊ตเลยอ่ะพี่คิงพูดไม่ถามโอ๊ตเลยอ่ะ
เมื่อกี้จบไอ้โอ๊ตเจอชิป duel อ่ะ duel ชิปอ่ะของจริงจัดอ่ะ
อยู่นี่แหละ ของแรของแร
งั้นเดี๋ยวทิ้งตัวแทนไปรับเหรียญกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทั้งสองแก๊งมากๆครับ
ขอบคุณครับสภาขอบคุณครับขอบคุณครับเบลขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เล่นเล่นเล่นกันใหม่โอ๊ต thank you thank you โอ๊ตไปเล่นกันใหม่
ครับพรุ่งนี้
ครับลมแรง
ขอบครับจุ๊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 บ
thank you น้องอยู่ปะเนี่ยไอโอ๊ตเบาใส่กูอีกเดี๋ยวต่ออีกหรอก
เหมือนไอ้โอ๊ตท้องเสียช่วงนี้
โอเคครับโอเคขอบคุณครับขอฝากขอบคุณโอ๊ตด้วยนะครับ
ได้ครับ
ตามแผนแล้ววะ
มันมีตำรวจอ่ะ
พี่บอสคืออะไร
ตอนนี้โลตัสกูก็ยังไม่ได้ไปพี่
ไม่น้องมันบอกว่าน้องมันจะไปโลตัสพี่อุ้มศพน้องมันมา
หรือไม่ใช่ไม่ใช่หรือเปล่าทำไมผมเห็นพี่ยิงโง่ๆยิงไม่ค่อยจะโดนยิงไม่ค่อยยิงด้วยพี่โยนเกมหรือเปล่าคุยไปหรือเปล่า
เขาใจ
คือกูใช้ไอ้นี่ไงกูใช้แขนซ้ายยิงเมื่อกี้
ไม่ถนัดหรอแขนซ้าย
ใช่ใช่
เวลาผมเล่นปืนผมใช้เท้าเล่นผมยังไม่คุยเลย
ฮะอะไรอ่ะ
มาเจอกัน
พี่ลองชี้นิ้วขึ้นฟ้าดิ
ฮะ
ชี้ขึ้นฟ้า
มันมี airdrop นะมึงจะตมเหรอ
ไอ้ชิดไม่มันโอ้ยเหี้ยเจไอ้สัตว์วอลแม่งออกจริงด้วยไอ้เหี้ยตีหนึ่ง airdrop ควรจะแพ้นะ
ได้
เมื่อคืนยังวะ
ครับพี่รอครับจุ๊บจุ๊บพี่จะเริ่มผมครับ
ครับไอ้เหี้ยถ้าแพ้นะไอ้เหี้ยเจ
ผมจ่ายมาแล้ว
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะอย่าเพิ่งไปไหนกันนะอีก5 นาทีอีก10 นาที airdrop นะ
น้องผม
เอารถขายยาก่อนพี่ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้
มาเซ็ตของให้เบลล่าหน่อย
ไปเซ็ตของไปเซ็ตของไปเซ็ตของ
พี่ผมเอาไปขายยาก่อนพี่ด
ไอ้การัน
ำพี่
ถามว่า
แอบซอน้องมันตอมอกันหมดแล้วอ่ะ
ไม่ต่อหมอยังไม่ไปเซ็ตของ
ว่าไงพี่ดำว่าไงได้ยินไหม
ไม่คือเขาบอกว่า
อย่าได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over นะไม่แน่
กันโลกที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to me the same ปีนี้พวกกูลันแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.